อาร์เซนอลเอาชนะพาเลซไป หนึ่งศูนย์ ที่สนามอิมิเรตเมื่อคืน โดยผู้ทำประตูคือเอเซ่อดีตนักเตะของพาเลซ ซึ่งยิงได้ในนาทีที่ สามสิบเก้า จากลูกฟรีคิก โยนเข้าหาแล้วจบสกอร์ได้ทันที ชัยชนะดังกล่าวทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก และมีช่องห่างจากคู่แข่งเพิ่มขึ้นเป็น สี่ แต้ม หลังจากคู่แข่งสำคัญอย่างแมนซิตี้และลิเวอร์พูลต่างพลาดด้วยกันทั้งคู่ นอกจากนี้ทีมยังรักษาคลีนชีตไว้ได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดแข็งของฤดูกาลนี้ด้วย สิ่งที่น่าสังเกต ประตูของเอเซ่ถือว่าพิเศษ เพราะยิงใส่ทีมเก่า และทำให้ทีมได้ชัยชนะที่มีน้ำหนักมากขึ้น ถึงแม้จะชนะแต่ก็มีข่าวร้ายเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะหลากหลายคนทั้งซาลิบาและดีแคนไรท์ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมมีการเปิดเผยเบื้องต้นว่ามีอาการเจ็บ และต้องรอการประเมินอีกครั้ง การชนะแม้จะสำคัญแต่กุนซือไม่ได้ปล่อยให้ทีม หลุดกับความรู้สึกพึงพอใจมากเกินไปเขายังชี้ให้เห็นว่ายังมีอะไรให้ปรับปรุงอีกมาก บทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้า ผมถือว่านี่คือชัยชนะที่มีค่ายิ่งกว่าใดๆในฤดูกาลนี้ อาร์เตต้ากล่าวว่าผลการแข่งขันนี้มีค่ามาก เพราะเล่นหลังช่วงโปรแกรมหนักและคู่แข่งก็เป็นทีมที่จัดระบบได้ดี เราอยู่จุดนี้มันเป็นเครดิตให้เราเพราะเรามีความสม่ำเสมอแต่มันก็ยังมีหมายความอะไรน้อยมากนอกจากเราต้องทำสิ่งต่างๆที่เรากำลังทำได้ดีต่อไป แสดงให้เห็นว่าเขายังไม่ปล่อยให้ทีมลอยตัว เกี่ยวกับเซตพีซเราสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรานำมาปรับใช้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ชี้ให้เห็นว่าทีม พร้อมในจังหวะเฉพาะตัวเช่นฟรีคิกลูกตั้งเตะ เรื่องอาการบาดเจ็บ ผมไม่รู้รายละเอียด เพราะไม่ได้มีข้อมูลแน่นชัดไม่ใช่เพราะผมไม่อยากบอก อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์อย่างระมัดระวังเกี่ยวกับอาการของซาลิบา ไรท์และนักเตะคนอื่น สำหรับแฟนบอลแบบเราถือว่าเป็นอีกสัปดาห์ที่ฟินมาก ไม่ได้ดูบอลมันแบบนี้มานานแล้ว ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ